รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกในวันนี้ เป็นวันที่2ของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ในเวลาตี 57 นาทีในวันนี้อากาศอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส ก็อุ่นขึ้นนะ <coughs> ก็ไม่ต้องห่มผ้าสวมหมวกให้มันรุงรังใส่แค่ เสื้อไหมพรมทับเข้าไปหนึ่งตัวแล้วก็ห่มจีวรก็อยู่ได้แล้ว ก็ไม่หนาวจนทำให้ตัวนั้นสั่นเทิม <coughs> ญาติโยมอาจจะเห็นอาตมาจะมีบาตรอยู่หนึ่งลูก ชีวิตของอาตมาเนี่ยมีบาตรหนึ่งลูกนี่แหละที่ทำให้อาตมานั้น ได้ มีชีวิต อยู่แล้วก็ได้ศึกษา วัฒนธรรมประเพณี ทั้งภาคเหนือภาค <coughs> กลางภาค ใต้ภาคอีสาน นะ อาตมาได้มีโอกาสไปอยู่ อาตมาเกิดที่จังหวัดลำปางอำเภอเกาะคา ตอนนี้กลับไปบ้านไม่มีใครจำอาตมาได้แล้วเพราะออกมา60กว่าปี <coughs> อันนี้โยมแม่โยมพ่อก็มาอยู่ที่กำแพงเพชรโยมพ่อก็เสียชีวิตแล้วเหลือแต่โยมแม่คนเดียวที่มาอยู่กับอาตมา โยมแม่ก็อายุ83ปี ชีวิตอาตมาไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีเงินทองอะไรมากแต่อาตมามีบาตรอยู่หนึ่งใบนี่แหละ ได้ไปมีชีวิตได้ศึกษาวัฒนธรรมสิ่งต่างๆได้มากมายจากบาตรลูกเดียวนี้นะ อาตมาไปเริ่มต้นเป็นพระนักเผยแผ่เป็นพระธรรมทายาท ในครั้งแรก เมื่อปี 2524 ที่สวนผู้แข่ปัจจุบันนี้ก็เป็นวัดศรีแสงธรรมที่ ท่านเจ้าคุณ <coughs> ท่านเจ้าคุณสมชาติอยู่ที่ สระบุรี สมัยนั้นอาตมาไปเรียนเป็นธรรมทายาทรุ่นแรกอยู่3 เดือน <coughs> อยู่กับอาจารย์มหาโพธิ์ ศึกษาเกี่ยวกับการพากย์สไลด์ศึกษาบริบทชีวิตศึกษาเกี่ยวกับวาทกรรม ตอนนั้นเราก็เป็นพระใหม่อยู่ ก็ไปศึกษา แล้วหลังจากนั้น <coughs> ก็ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาบาลี ไปศึกษานักธรรมอยู่ที่ วัดหนองโพ ใกล้ๆวัดหัวประเจ ไม่ใช่ถึงวัดหนองโพก็เรียกวัด วาปีรัตนาราม ใกล้ๆหนองนั่นแหละ <coughs> ก็ไปอยู่ที่นั่นได้1 พรรษาจนได้นักธรรมตรีเรียบร้อยก็เข้าไปเรียนบาลีอยู่ที่วัดโพธาราม จังหวัดนครสวรรค์อยู่6 ปีหลังจากนั้นได้มีโอกาสไปเป็นครูสอนบาลีอยู่ที่ ดำเนินสะดวกคือวัดโชติทายการามอยู่9 ปี หลังจากนั้นก็ได้ปักผันชีวิตไปเป็นพระธรรมจาริก ในโครงการของสมเด็จมหาราชมังคลาจารย์ของสมเด็จย่าในสมัยนั้น เรื่องการเผยแผ่ธรรมะในถิ่นทุรกันดารก็ได้มีโอกาสไปอยู่ทางภาคเหนือที่เชียงใหม่ แถวเชียงใหม่พะเยา น่านแพร่ รุ่นนี้ก็ได้ไปอยู่ไปเป็นพระธรรมจาริกอยู่เกือบ20 ปีนะ ก็มีบาทใบเดียวนี่แหละได้ไปเห็นหมดวัดหลวงพ่ออัมพวันหลวงพ่อจรัญ วัดดังๆทั้งหลายวัดหลวงพ่อพุทธทาสที่สวนโมกวัดหลวงพ่อปราโมท ไปศึกษาวัฒนธรรมของท่านวัดหลวงพ่อคำเขียน นะวัดปากน้ำวัดอนงคาราม วัดเทพธิดารามนะเคยไปอยู่ ที่หนึ่ง 6-7 เดือนบ้างเป็นปีบ้างก็มีไปเผยแผ่ทำไปศึกษาธรรมะวัดประยูรนะไปศึกษาเรื่องการทักเทศอย่างนี้เป็นต้นนะ ไปอยู่ที่เกาะพะงันที่ ถ้ำเสด็จเป็นอาสมท้องนาง ไปอยู่ที่ น้ำตกท่านเสด็จแล้วก็ไปอยู่ที่เกาะ สีชัง นะไปอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุไปอยู่กับผู้ที่เจ็บป่วย ก็มีชีวิตเวียนวนได้ไปอยู่ภาคเหนือภาคใต้ไปถึงศรีสะเกษ อำเภอขุขันธ์ แล้วก็ได้มาอยู่ที่อำเภอม่วง30อำเภอม่วง30แต่ก่อนเป็นเมืองชื่อว่าเสมาเกษม คือมีใบหินเสมา ตั้งต้นแต่แรกก็เป็นอะไร อุตรอุบลแปลว่าเมืองน้อยของจังหวัดอุบล และ ม่วง30ก็เปลี่ยนชื่อมาตามลำดับมีอยู่3ชื่อด้วยกันมาจนถึงชื่อปัจจุบันที่อำเภอม่วง30ก็มาอยู่ที่อำเภอม่วง30ได้11ปี12ปีปีนี้นะ จากบาทใบเดียวทำให้ชีวิตไป ชีวิตมีทั้งดีทั้งต่ำบ้างสูงบ้างแต่ในที่สุด มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ทิ้งหายไปจากตัวก็คือธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะไปศึกษาสำนักของครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ตามในที่สุด ถ้าตัวเราทำไม่ได้มันก็เป็นแค่แนวทาง นั้นเราก็มาค้นพบ ที่ตัวของเราศึกษาหรือแสวงหาอะไรก็ตามเราต้องมาแสวงหาที่ ตัวของเราด้วยถ้าเรา ไม่รู้จักตัวของเราไม่รู้จักประมาณใน อินทรีย์ของเราเราไปแสวงหาสิ่งที่ไม่ถูกก็ได้ประโยชน์น้อย เหมือนกับ เราวินิจฉัยโรคในตัวเราไม่ถูกต้องไปกินยาเราก็จะได้รับผลอย่างอื่นมาแต่การปฏิบัติ ภาคเพียรเรื่องของธรรมะเป็นการฝึกฝนเรื่องความภาคเพียรไม่ว่าสำนักไหนๆก็ เป็นการฝึกฝนภาคเพียรทำให้เกิดความเป็นผู้มี มีศีลมีสมาธิมีปัญญาก็เป็นสิ่งที่ดี วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นที่พุทธเจ้าทรงตรัสเรื่อง คนทั้งหลายบนโลกนี้แสวงหา เนี่ย <coughs> สิ่งประเสริฐหรือไม่ประเสริฐหรือแสวงหาชีวิตที่ดีที่ประเสริฐ มันคืออะไร แล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงรู้ว่าสิ่งไหนที่ประเสริฐกว่าและไม่ประเสริฐหรือประเสริฐน้อยอย่างเงี้ย <coughs> เรามาศึกษากัน จากหนังสือ มีทั้งขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์และก็พุทธวจนะเล่มที่12พูดถึงเรื่อง อนุตตริยะ6อนุตตริยะนี่ มีอยู่ทั้ง6ตอนด้วยกันคือ1ทัศนานุตตริยะคือการเห็นอย่างไรที่เราเห็นสิ่งที่ว่าเป็นเลิศกว่าการเห็นที่เราเห็นปกตินะสวนานุตตริยะการฟังยังไงที่เรียกว่ายอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลาย ราภานุตตริยะการได้ลาภได้ลาภอะไรที่ว่าเป็นเลิศกว่าลาภนะเราจะได้ศึกษากัน การศึกขานุตตริยะการเรียนการศึกษาอะไรที่เป็นเลิศกว่า การปริจานุตตริยะการบริจาคการบำรุงบำรุงอย่างไรบำรุงที่ไหนถึงเรียกว่าเลิศกว่าการบำรุงเห็นไหม <coughs> และประการสุดท้าย อนุสตานุตตริยะการระลึก ถึงเนี่ยระลึกถึงอะไรที่ดีที่สุดกว่าการระลึก นะ วันนี้เราจะได้ศึกษากัน เรามาศึกษาประเด็นแรกก่อนพระพุทธเจ้าสอนไว้ตรัสไว้อาตมา จะพูดเป็นภาษาไทยจะไม่อ่านทุกตัวเพราะว่ามีค่อนข้างยาว <coughs> เวลาอาจจะมากไป คือทัศนานุตตริยะเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าภิกษุนะ คนบางคนในโลกนี้นะย่อมไปดูช้างบ้างช้างแก้วบ้างม้าแก้วบ้าง แก้วมณีบ้างของเล็ก หรือของ ใหญ่ ของใหญ่หรือของเล็ก หรือสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิดเนี่ยมีอยู่ ไปรู้ไปเห็นอย่างเนี้ยมีอยู่ แต่ว่าการเห็นอย่างเนี้ยพุทธเจ้าทรงตรัสว่า มันเป็นการเห็นที่เรากล่าวว่ามันมีอยู่ในโลกแต่ว่าการเห็นนี้ มันเป็นการเห็นแบบไม่ดีเป็นการเห็นที่เลว แล้วก็เป็นกิจของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อ <coughs> ปรินิพพาน การไปดูทั้งหลายนี่แหละมันเป็นอย่างนี้โยมจะไปดูช้างดูม้าดู แก้วมณีดูของเล็กของใหญ่หรือดูสมณพราหมณ์ที่ประพฤติผิดปฏิบัติผิด ตรงนี้เราก็ต้องไปดูก่อนว่า เราไปดูอะไรอย่างเช่นไปดูสมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติผิดเช่นไปการดูหมอจากสมณะหรือพราหมณ์ ผู้ปฏิบัติผิดไง ปฏิบัติผิดคือเชื่อมั่นในเรื่องคาถาอาคมนั่นแหละอันนี้เราชอบไปดูเนี่ย แต่พระเจ้าการไปดูในสิ่งเหล่านี้ยังไม่ประเสริฐเลย แต่เมื่อใดก็ตามบุคคลเนี่ย <coughs> ไปเห็น ไปดู คือหนึ่งเนี่ย มีศรัทธาตั้งมั่นในพระ มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งเนี่ย ย่อมไปเห็นพระตถาคตหรือสาวกของตถาคต พระเจ้าการเห็นนี้ยอดเยี่ยมกว่า เพราะว่าการเห็นนี้เป็นไปเพื่อ การก้าวล่วงความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความคับแค้นใจและดับเสีย ดับสูญดับแห่งความทุกข์และโทมนัส แล้วก็ การได้ไปเห็นนี้เป็นการเพื่อบรรลุญายธรรมเป็นการทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเนี่ย เห็นไหมว่าการเห็นอันนี้ยอดเยี่ยมกว่าไปเห็นอย่างอื่นเห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นสาวกของตถาคตของพระพุทธเจ้า อันนี้ยอดกว่าการเห็นแล้วจะเห็นช้างเห็นม้าเห็นอื่นไม่ประเสริฐเห็นไหมฮะ <coughs> ข้อที่สองการฟัง พระเจ้าการฟังธรรมะนี่เป็นลาภ อาตมากำลังมอบลาภอันประเสริฐมอบโชคอันประเสริฐให้โยมนะ โยมได้ลาภอันประเสริฐไม่ใช่ลาภหมูลาภไก่ลาภเป็ดลาภปลานะ แต่ลาภอันนี้พระเจ้าทรงตรัสว่าเป็นลาภอันยิ่งใหญ่ นะ งั้น เอามาดูข้อที่สองพระเจ้าว่าการ ฟัง นะ <coughs> ฟังของพุทธเจ้าเนี่ยกับฟังของญาติโยมฟังอะไร คนบางคนในโลกนี้ย่อมไปฟังเสียงอะไรพุทธเจ้าเสียงกลองบ้างเสียงพิณบ้างเสียงเพลงขับบ้าง หรือเสียงสูงสูงต่ำต่ำ หรือย่อมไปฟังธรรมของสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด <laughs> ก็จะมีสมณะพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิดก็อย่างเช่นการเทศการแหล่แบบ เหมือนร้องเพลงอ่ะ <coughs> นี่ก็ไปฟังเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียงร้องเสียงขับพวกนี้พระเจ้าบอกว่ามันผิดพระธรรมวินัย ผมก็เลยใช้คำว่าไปฟังเสียงธรรมของสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิดนะ พระเจ้าการฟังเสียงเหล่านี้มันมีอยู่แต่ว่ามันเป็นฟังสิ่งเหล่านี้แล้วมันเป็นกิจเลวมันเป็นของชาวบ้านนะ แต่เมื่อไรก็ตามเรามีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นนะมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเชื่อย่อมไปฟังธรรมของตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตคือฟังธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเอง พุทธเจ้าการฟังนี้แหละยอดเยี่ยมกว่าการฟังทั้งหลายเพราะว่าการฟังนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ ทางแห่งจิต ของสัตว์ทั้งหลายล่ะ ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อเป็น เมื่อฟังสิ่งเหล่านี้แล้วย่อมทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน อย่าลืมนะว่าการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมมาจากการฟังสมัยก่อนนี่ฟังแล้วก็ประพฤติปฏิบัติให้ถูกตามแบบตามผลนั้นอย่างเงี้ย อันนี้พระเจ้าทรงตรัสว่าสวนานุตตริยะคือการ ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นลาภ เป็นโชค และเป็นสิ่งที่ดีกว่าการฟังทั้งหลายโยมจะฟังเสียงปี่เสียงกลองเสียงสูงเสียงต่ำเสียงอะไรก็ตามมันไม่ใช่เสียงประเสริฐเลย อันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สามราภานุตตริยะ โอ้เป็นลาภจังเลยเราได้นู่นได้นี่ พระเจ้าว่าเนี่ยได้ลาภคือบุตรบ้างได้ลาภคือภรรยาบ้าง ได้ลาภคือทรัพย์บ้างได้ลาภมากบ้างลาภน้อยบ้างนะ หรือได้ลาภในสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิดเช่นไปหาหมอหา พระผู้เป็นหมอหรือว่าพราหมณ์ผู้ประพฤติเป็นหมอไปบอกเลขบอกหวยก็ได้ลาภอย่างเงี้ย แต่พระเจ้านั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ผิดนะเป็นของที่ เป็นกิจเลวนะลาภนี้เป็นลาภของชาวบ้านไม่ใช่ลาภอันประเสริฐอย่างเงี้ย แต่เมื่อไรก็ตามผู้มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีความ เลื่อมใส อย่างยิ่งเนี่ย ในพระตถาคตหรือสาวกของตถาคตเนี่ย เมื่อ มีความเลื่อมใสอย่างนี้นะก็ ย่อมไปทำอะไรล่ะ เมื่อเรามีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างยิ่งแล้วพระพุทธเจ้าว่าอันนี้ลาภอันนี้เป็นลาภที่ยิ่งใหญ่กว่า การที่เราได้มีศรัทธาเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อในการประพฤติปฏิบัติในคำสอนเพื่อสอนให้เรานั้นออกจากความทุกข์ อันเนี้ยพระองค์ทรงตรัสว่า ประเสริฐกว่าลาภทั้งหลายที่เรามี นะการที่โยมมีธรรมะได้ฟังธรรมะเนี่ยได้ เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ยึดถือเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสโอ้ได้ลาภอันยิ่งเลย อาตมาว่าได้ลาภแห่งธรรมะเนี่ยยิ่งกว่าลาภทั้งหลายในโลกเลยนะ อันนี้คือข้อที่สามพระองค์ทรงตรัสว่า ลาภานุตตริยะการได้ลาภที่เลิศกว่าก็คือการได้ นี่แหละมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เอง ข้อที่ 4 ศึกษา เราทั้งหลายเนี่ยศึกษากันอาตมาก็ศึกษา ทางโลกก็ศึกษาทางธรรมก็ศึกษาแต่สมัยก่อนเราก็ไปเรียนแต่ทางโลก อาตมามีพื้นฐานจบแค่ป.4 เมื่อปี 2512 นะ ไม่มีที่จะเรียนแล้วสมัยนั้นนะ ถ้าจะเรียนต้องเข้ามาเรียนในเมืองนะ พระพุทธเจ้าว่าการศึกษาเนี่ยของคนบางคนในโลกนี้มันมีการศึกษาอะไรบ้างอ่ะ พระเจ้าศึกษาศิลปะเกี่ยวกับช้างบ้างม้าบ้างรถบ้างธนูบ้างดาบบ้าง หรือศึกษาศิลปะชั้นสูงชั้นต่ำ หรือย่อมศึกษาต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด การศึกษาเนี่ยมันมีอยู่แล้วก็ยังมีอยู่นั่นแหละถูกบังคับเรียน เดี๋ยวนี้ก็ถูกบังคับออกกฎหมายว่าต้องให้จบม.3 ม.6 ถึงจะไปบวชอะไรเงี้ย สมัยก่อนก็ไม่ต้องจบม.3 ม.6 หรอกพออายุ8 ปี ก็สามารถเอามาบวชได้อย่างเงี้ย นี่เห็นไหมเราศึกษาเรื่องอย่างนี้ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้เห็นไหมเรื่องช้างสมัยก่อนนี่ไม่มีรถก็อาจจะศึกษาเรื่องช้างเรื่องม้าเรื่องรถ การยิงธนูการ ฟันดาบหรือการศึกษาชั้นต่ำชั้นสูงอะไรก็ว่าไป แต่พระเจ้าศึกษาเหล่านี้มันยังไม่ใช่เป็นของ ที่เลิศอะ ที่เลิศแต่พระเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นนะมีศรัทธาว่าไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่งย่อมศึกษาเรื่องอธิศีลเอาเลยเรื่องศีลอันยิ่งอธิแปลว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ เป็นอธิยิ่งใหญ่ทับ พูดง่ายๆให้เข้าใจอธิแปลว่ายิ่งใหญ่ ศึกษาเรื่องศีลศึกษาเรื่องจิตศึกษาเรื่องปัญญา ในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วการศึกษานี้ยอดเยี่ยมกว่าเห็นไหม นี่เราไปศึกษาอะไรกันมากมายแต่การศึกษานั้นก็ไม่สามารถทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้ใช่ไหม โยมจบด็อกเตอร์โยมก็ไม่สามารถที่จะทำให้พ้นจากทุกข์ด้วยการเป็นด็อกเตอร์ จบหลายๆใบก็ตามปริญญาตรีโทเอกก็ตาม ออกจากทุกข์ไม่ได้นะ อันนี้การศึกษานี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่ยิ่งเลยไม่เหมือนการศึกษา เรื่องศีลเรื่องจิตเรื่องปัญญาเรื่องธรรมที่พระเจ้าประกาศแล้ว เช่นอริยสัจสี่เรื่องอิทัปปยตาปฏิสมุปบาทเรื่องอย่างเงี้ยออกจากทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อความหน่ายเป็นไปเพื่อ พระนิพพานอย่างเงี้ย พระเจ้าในการศึกษานี่เลิศกว่าการศึกษาที่ทางโลกเขาศึกษากัน แต่ปัญหาว่าโยมมีลูกหัวดีหน่อยก็ส่งไปเรียนหมอเรียนแพทย์ไปเรียนอะไรไม่ส่งมาศึกษา ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ข้อที่5การบริจาคโยมก็เห็นการบริจาคการบำรุงมีเยอะแยะเลย พระเจ้าก็ทรงตรัสว่า การบำรุงของคนในโลกนี้มีหนึ่งย่อมบำรุง กษัตริย์บ้างสมณพราหมณ์บ้างคฤหบดีบ้าง บำรุงคนชั้นสูงบ้างชั้นต่ำบ้างหรือสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด การบริจาคมันก็มีหมดโยมตั้งแต่พระราชให้พระราชาให้สมณพราหมณ์ให้คน คฤหบดีคนร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยคนชั้นสูงชั้นต่ำมีหมดแหละ บริจาคแก่ขอทานหรืออะไรต่างๆเราก็มีหมด พระเจ้าการบำรุงการบริจาคอย่างนี้พระเจ้าก็บอกว่ายังไม่เป็นของเลิศนะยังเป็นของเลวอยู่ยังต่ำอยู่อย่างเงี้ย แต่ผู้ใดก็ตามพระองค์ทรงตรัสว่า บำรุงตถาคตคือพระพุทธเจ้าหรือสาวกของตถาคต การบำรุงนี้เลิศกว่า เลิศกว่า เพราะว่าการบำรุงเหล่านี้ เป็นการบำรุงเพื่อ ความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อความทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน การบำรุงนี้ยอดกว่าบริจาคอย่างนี้ยอดกว่าเลิศกว่าอย่างเงี้ย ทำไมคนบางคนอย่างอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมีเงินตั้งเยอะเลยกอง เจตวันเนี่ยไปขนเงินที่เก็บไว้มากองจนเต็มแผ่นดินทำไมไม่เก็บเลี้ยงดูตัวเองนะ แต่อนาถบิณฑิกะเห็นว่าเอาเงินมาสร้างวัดนี่ไหมบำรุงเพื่อให้พุทธเจ้าอยู่พระสงฆ์ได้ศึกษา ศีลเรื่องจิตเรื่อง ปัญญาเนี่ยมันเลิศกว่าก็สละทรัพย์มาสร้างวัดเรียกว่าเชตวันอย่างเงี้ย อันนี้บำรุงเลิศกว่าบำรุงพระพุทธเจ้าหรือสาวกของตถาคตเลิศกว่า ก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังนิยมถวายทานกับพระสงฆ์ อันนี้เรียกว่าการบำรุงการบริจาคที่เลิศกว่า และข้อสุดท้ายอนุสตานุตริยะ การระลึกถึง นะของคนในโลกนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนบางคนย่อมระลึก นะระลึกได้ถึงบุตรบ้างถึงภรรยาบ้าง ถึงทรัพย์บ้างหรือถึงการได้มากบ้างน้อยบ้าง หรือระลึกถึงสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด พระเจ้าการระลึกนี้ก็ยังไม่ใช่ดีเป็นของเลวอยู่เป็นของชาวบ้านชาวบ้านก็นึกกันอย่างนี้นะ แต่ผู้ใดก็ตามมีศรัทธา ตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมระลึกถึงตถาคตคือถึงพระพุทธเจ้าหรือสาวกของตถาคต การระลึกถึงนี้ยอดเยี่ยมกว่าการระลึกถึงทั้งหลายที่กล่าวมาแล้ว อันนี้แหละพระเจ้าทรงตรัสว่า อนุสตานุตริยะ แปลว่าการระลึกที่ยอดเยี่ยมกว่าการระลึกถึงทั้งหลายทั้งปวงนะ โยมลองคิดดู ที่กล่าวมาเนี่ยมันก็อยู่ ในของชีวิตเราทั้งหมดเลยก็อยู่ตรงนี้ โยมสังเกตดูจะระลึกถึงใครมากที่สุดถึงพ่อถึงแม่ถึงบุตรถึงภรรยาถึงทรัพย์สินเงินทองมันก็มีเท่านี้ใช่ไหมฮะ แต่การระลึกนี้ไม่ประเสริฐนะแต่เมื่อใดก็ตามเรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกถึงความดีระลึกถึงสิ่งที่เป็นไปเพื่อ ประโยชน์ในชีวิตเนี่ยอาตมาว่าดีกว่าเราไประลึกถึงสิ่งเหล่านั้นอย่างเงี้ย ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้เข้าใจเกี่ยวกับการเห็น การฟัง การได้หรือการ ศึกษา ศึกษาหรือว่าการบำรุงหรือว่าการระลึก ตามแบบที่พระเจ้าทรงสอนไว้ นั้นระลึกทางโลกก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าระลึกทางธรรมมันเป็นไปเพื่อปล่อยเพื่อวางเพื่อความรู้แจ้งรู้จริง ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมด9ท่านมี โยมลำดวน มาด้วยนี่ก็อยู่ต่างประเทศนะไม่รู้ว่ากลับประเทศไทยหรือยังนะ มีดอกแคขาวนะเข้ามาร่วมด้วยสุเทพมาร่วมด้วย อันนี้ที่ปรากฏ ในแชทบอร์ด มีคุณวรรณาสมเพชรนะคุณดวงจันทร์สุขประเสริฐ ดวงจันทร์ประเสริฐคุณเพ็ญประภากล้าหาญนะ อันนี้ก็คือมีลาย ที่แจ้งมามีทั้งหมด9ท่านได้ตื่นขึ้นมาวันนี้นะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ไปพิจารณาและศึกษา มันจะมีจุดสูงสุดของการเข้าใจหลักธรรมะก็คือเลือกถือเอาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองแต่ปรากฏว่าเป็นการ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะระลึกถึงสิ่งเหล่านี้มันเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบอกถึงความปล่อยความวาง จากความยึดมั่นถือมั่น และเป็นไปเพื่อพระนิพพาน แต่ถ้าโยมยังหวังสุขอยู่ก็จะได้โสดาบันสกทาคามีอนาคามีมันเป็นความสุขอย่างนี้แน่ แต่เราระลึกอย่างอื่นนี่มันเป็นทุกข์นะมันจะทุกข์โทมนัสติดตามขึ้นมาโอ้ยเราต้องจากลูกจากหลานจากอะไรนี้มันทุกข์ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราปล่อยเอามันเป็นไปธรรมชาติอย่างนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ตายไปแล้วเราก็ถึงคิวจะต้องตายแล้วเอาปล่อยไปปล่อยวางนึกถึงทานนึกถึงความดีที่อยากจะเกิดอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีกว่าไประลึกถึงคนนั้นคนนี้แล้วจิตเศร้าหมองก็ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนรกสเดรัจฉานเปรตวิสัยมันไม่คุ้มกันเลยอ่ะ อันนี้คือสอนเรื่องจิตสอนเรื่องการระลึกที่ถูกต้องระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกถึงพระพุทธทำยังไงพระเจ้าเจริญอานาปานสติหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยระลึกถึงพระพุทธเจ้าเลยพระเจ้าก็สอนอย่างนี้และทรงระลึกอย่างนี้ แล้วพระองค์ทรงเรียกว่านี่คือตถาคตวิหาร นะเมื่อทำได้อย่างนี้เราจะมีที่พึ่งอย่างถูกต้อง เราอย่าไปพึ่งอะไรที่มันผิดทาง แล้วในที่สุดสิ่งเหล่านั้นก็ทำให้เรา ไปไหนไม่ได้ แต่ศึกษาธรรมะคำสอนของผู้มีทางออกคือ ได้สู่พระนิพพานคือพ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย นะวันนี้ก็มีตามมามีโยมพันโนแก้วจาก คลองไหลคลองน้ำไหลกำแพงเพชรพดเข้ามาอีกนะ มีทั้งหมด11ท่านด้วยกันก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไป ขอเจริญพร